เวลาที่ผ่านมาสองปีกว่า โมแค่ คิดแค่อย่างเดียวเลยว่า ขอให้มันยุติธรรมที่สุด เรายังเสียใจอยู่ตลอดเวลา ปล่อยพี่เขาเถอะอย่าไปดึงหรืออย่าไปไปรั้งอะไรไว้เลยค่ะกฎแห่งกรรมมันก็ยังมีใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้น ในฐานะหนูเป็นน้องคนหนึ่งอะไรเงี้ยหนูหนูมองว่า จะรื้อหรือว่าไม่รื้อคดีหนู หนูว่าให้ให้ทางกฎหมายเขาแบบเคาะมาเองดีกว่า คือถ้าจะให้ถามเรื่องกระบวนการกฎหมายว่าควรรื้อหรือไม่รื้ออะไรเงี้ยหนูว่า กฎหมาย เขาตัดสินเองได้ ถ้าสมควรรื้อก็ ให้เป็นไปตามกฎหมายกระบวนการยุติธรรมทุกๆอย่างก็ให้เป็นไปตามกระบวนการได้เลยค่ะและแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ไม่ควรรื้อก็แล้วแต่การพิจารณาของ เจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่าย อย่างนี้ดีกว่าค่ะ เพราะว่า ให้ เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องกฎหมายเนาะอย่างเวลาที่ผ่านมาสองปีกว่า โมแค่ คิดแค่อย่างเดียวเลยว่า ขอให้มันยุติธรรมที่สุด เท่าเท่าที่จะเท่าที่จะทำได้ อะไรก็ได้ให้มันให้มันยุติธรรมแค่นั้นก็พอค่ะ
อย่างช่วงหนึ่งมันเงียบหายไปกับเรื่องนี้ โมเองรู้สึกยังไงกับมันบ้างมันมันยังคงมีสิ่งที่เคลือบแคลงใจโมอยู่ไหมหรือว่า
ที่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ที่ที่ข่าวหายไปใช่ไหมคะ โมเอาโมพูดจริงๆจากใจนะโมไม่ได้สนใจว่าแบบจะหายหรือจะอยู่หรือจะอะไรยังไงคือ สองปีกว่าๆที่ผ่านมา ทุกๆเดือนอะโมโมไปหาเขาที่ที่คริสตจักร ไปหาไปไหว้ ตามเทศกาลเราเรารู้อยู่แล้วว่าพี่ชอบเทศกาลไหนคริสต์มาสวาเลนไทน์หรืออะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เพิ่ง เพิ่งฝากทำบุญทำมิสซาให้พี่ แล้วก็เดี๋ยวจะสร้าง หลังคาตรงบันไดที่คริสตจักรให้อะไรเงี้ยคือ คือโมก็ทำแบบนี้ให้เขาตลอด ไม่ไม่ว่าจะเป็นพิธีทางศาสนาใดก็ตาม ต่อให้โมเป็นพุทธโมโมก็ทำให้พี่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งสิ่งที่เวลาไปหาแล้วเราเราพูดคุยกับเขากับพี่เขาคือ
ตลอด เหมือนหนูไปนั่งบ่นได้เลย คือตรงนั้นมันมันมันจะมีโต๊ะมีเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ย วันวันไหนที่เดือนไหนถ้าถ้าไปบ่อย ก็จะไปนั่งบ่นให้ฟังว่า เออตอนนี้เป็นอย่างนี้ ตอนนี้อย่างนี้ก็จะมีตุ๊กตาเล็กๆตัวน้อยๆอะไรเงี้ยไปฝากรู้ว่าเขาชอบอะไรเงี้ย
อะไรทำให้เรารู้สึกว่ายังคงต้องไปที่ที่นั้นอยู่เสมอ
หนูจะไปตลอดทั้งชีวิตหนูเนี่ยแหละ หนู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 ไปหาเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ย ยกเว้นว่าบางเดือนที่ ที่เราติดงานมันไม่ว่างจริง หนูก็จะลงรูปอื่นอะไรเงี้ย
มันทำให้โมเองได้อะไรกลับมาหรือว่าเรารู้สึกยังไงกับการไปตรงนั้น
หนูหนูแค่รู้สึกว่า คิดถึงแล้วก็ไปหาแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แค่แค่ไปหาทุกทุกวันที่ยี่สิบสี่ จะจะไปตรงนั้น ไปให้อาหารน้องหมาน้องแมวอะไรของโมไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเหมือนชาวเน็ตเขาก็รู้สึกว่าดีใจที่แบบมีคน มีกระแสขึ้นมาอยากว่ารู้ความจริงแตงโมอะไรอย่างคนรอบข้างมีการคุยกันไหมว่าอุ้ยดีจังเลยที่แบบ หมายถึงว่า
มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ
เออกระแสมันกลับมา
คือจริงๆก็ให้มันยุติธรรมที่สุดนะคะหนูหนูได้หมดอะไรก็ได้แต่ขอให้ยุติธรรมกับทุกทุกทุกฝ่ายไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะให้มันออกมายุติธรรมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเอาความรู้สึกตอนนี้มันก็เหมือน เหมือนย้อนกลับไปจุดเดิม เออเหมือนเหมือนย้อนกลับไปจุดเดิมจริงๆอ่ะหนูหนูเลือกที่ ที่จะไม่ ไม่ไม่เลือกที่จะไม่พูดกับใครเลยเพราะว่าเอาจริงมันรู้สึกตลอดเวลาแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความรู้สึกตลอดเวลาของโมนี่คือความรู้สึก
เรายังเสียใจอยู่ตลอดเวลา ต่อให้ ต่อให้จะมีต่อให้จะแบบเออโมรู้ยังอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะอ๋ออ๋อเออเออเออไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ ทุกอย่างก็เก็บเก็บไว้ในใจเราดีกว่า
ถึงทุกวันนี้เราก็ยังคิดถึงพี่เราทุกวัน
ทุกวันก็คิดถึงคิดถึงแหละเวลาเวลาไปที่ไหนเจออะไรก็ เวลาไปกับฮิปโปไปกับอุ้ยไปกับพุดเดิ้ลอะไรเงี้ยเราเราก็จะแบบ เออคิดถึงนางเนาะอะไรเงี้ยแต่ทุกเดือนนะโมโมไปตรงนั้นอยู่แล้ว ค่ะ
ได้เห็นกระแสในโซเชียลไหมคะว่าแบบมีแบบชาวเน็ตหลายคนคือแบบว่าอยากแบบเหมือน cheer up แบบอยากให้ความจริงปรากฏแบบอยาก
หาหลักฐานมาช่วย
เห็น
ติดตาม
บ้าง
เห็น
อยากให้มันแบบ
ให้แตงโมได้รับความยุติธรรมจริงๆสักที
เห็นค่ะเห็นค่ะก็ จริงๆหนูก็เหมือนเหมือนคนทั่วไปอ่ะเรา เราก็อยากให้ความจริงถ้ามันมีความจริงอะไรนอกเหนือจากจากนี้เนาะ ก็ ก็จริงๆก็ ความจริงก็ออกมาก็ความจริงก็คือความจริงอะค่ะมันก็มันก็ต้องยุติธรรมกับใครคนใดคนหนึ่งแหละอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าถ้าถ้าในแง่ความเชื่อแตงโมเองเคยเคย
เคยฝัน
มาเออกับเราบ้างไหม
ห้ารอบ
ห้ารอบสิ่งที่เขามาบอกเราคืออะไรครับ
พี่เชื่อไหม ฝันแต่ละครั้งของหนูคือ หนูเห็นพี่หนูจะนั่งอยู่ที่โซฟาบ้างนั่งอยู่ตรง ตรงนู้นตรงนี้บ้างแล้วเขาก็จะมายืนยิ้มแบบเหมือนที่เขาชอบยิ้มให้หนูแบบ อย่างเงี้ยแล้วหนูแล้วหนูก็แค่ทุกทุกฝันทุกครั้งคือหนูแค่กอดเขา กอดเขา ร้องไห้ดีใจ คิดถึง หนูบอกแค่นี้แล้วเขาเหมือนแบบอะไรของมึงเนี่ยอย่างเงี้ยทุกครั้งเพราะว่าเวลาหนูหนูตอนที่เขายังอยู่อ่ะหนูก็จะอยู่อย่างเงี้ยกับเขาแล้วเขาจะค่อนข้างรำคาญว่าอะไรของมึงเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ในฝันก็ยังสวย
โมโมไม่เคยฝันเห็นเขามาไม่ดีนะคะ สวยเหมือนเดิม
เราเราเชื่อไหมคะว่าตอนนี้พี่เขาจะมีความสุขดีอยู่ที่ไหนหรือยังไงหรือพี่เขายังมีห่วงอะไรอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงหนูก็ไม่รู้หรอกค่ะ
เหมือน
เราถ้าถามว่าหนูหนูสามารถรู้ชีวิตหลังความตายได้หนูก็อยากรู้หนูก็อยากรู้ พี่เขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ในในเมื่อเรารู้ไม่ได้ แล้วก็ เราก็เลือกที่จะไปหา เขาตรงนั้นเพราะโมก็เชื่อว่ากระดูกเขาอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็ แล้วโมก็รู้ว่าเขาชอบที่ที่มันสงบสงบอะตรงนั้นมันสงบจริงๆนะพี่ แบบ ใครว่างๆลองไปดูมันมันสงบมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนมีผู้ใหญ่ในทางข่าวในทางทนายความเขาก็บอกว่าวิญญาณของแตงโมยังไม่ไปไหนหรอกที่จะให้ความจริงปรากฏเราเชื่อ
ใครนะใคร
ผู้ใหญ่
อย่างต่างๆทนายต่างๆหรือว่า
ทางข่าวแล้วก็ทนายความที่เป็นผู้ใหญ่เขาออกมาพูด
จริงๆจริงๆปล่อยปล่อยพี่เขาเถอะอะไรอย่างเงี้ยอย่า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 ไปแบบ อุ๊ยเขายังห่วงอุ๊ยเขายังอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือความเชื่อแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะ เราเราแค่รู้สึกว่า อะไรก็ได้ให้มันสวยที่สุดสำหรับเขาก็ก็พอแล้วอย่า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 ไปดึงหรืออย่าไปไปรั้งอะไรไว้เลยค่ะ แค่แค่นี้ก็ ทุกคน มันก็เสียใจมากพอแล้วนะ <laughs> อย่าอย่าอย่าไปดึงไปไปรั้งอะไรขนาดนั้นเลยค่ะ
แสดงว่าถ้าเกิดหลังจากนี้อาจจะมี
จริงๆสิ่งที่เป็นไปได้นะตอนนี้คือรอกระบวนการยุติธรรม มันทำอะไรไม่ได้แล้วนอกเหนือจากนี้ ต่อให้จะไปแบบพูดอะไรก็แล้วแต่มันรอรอกระบวนการกฎหมายอย่างเดียวเลยค่ะ
แต่ในใจเราก็ยังหวังที่อยากจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมเป็นแบบความจริงอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิด
ก็ค่ะหวังหวังเหมือนกัน หวังว่ามันจะออกมา ยุติธรรมที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ เราก็เห็นแหละทุกคนโชว์นู่นโชว์นี่อะไรเงี้ยก็ หนูก็เห็นแล้วหนูก็ผ่านๆไปอะค่ะ เหมือนหนูเริ่มปล่อยวางกับกับทุกอย่างเหมือน วันหนึ่งพอเรารู้เราหายสงสัยหนูก็จบแค่นั้นเองไม่ไม่ได้เอาไปทำอะไรต่ออะไรเงี้ยค่ะ
แต่ว่าที่ผ่านมาไม่ได้มีใครหรือว่าคนที่เขาอยากจะรื้อเรื่องนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งมามาพูดคุยกับโมใช่ไหมครับ
ไม่มีนะคะแต่ว่า คือคืออย่างอย่างที่หนูบอกอะ ก่อนหน้านี้หนูสงสัยอะไรอะ หนูกระจ่างแจ้งหมดแล้วอย่างนี้ดีกว่าหนูหนูกระจ่างแจ้ง ในความรู้สึกของหนูในความรู้สึกของเพื่อนๆทุกคนในกลุ่ม ในกลุ่มก็จะมีแค่ฮิปโปอุ้ยแอนนาหรืออะไรอย่างนี้นะ แต่แต่คนคนอื่นเรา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 ไม่พูดถึงแล้วกันอะไรเงี้ยหนูหนูแค่รู้สึกว่า เราหายสงสัยละ จบละเข้าใจละ ต่อไปนี้ใครจะทำอะไรก็ให้เป็นสิทธิ์ของคนคนนั้นไป แต่ละหน้าที่แต่ละหน่วยงานหนูว่าความสุจริตมันยังมีอะค่ะ ขอให้ยุติธรรมที่สุดเท่าที่จะ ยุติธรรมได้ หนูขอแค่นี้เลย ให้มันยุติธรรม
หลายหลายๆคนก็ในอินเทอร์เน็ตหรือว่าอะไรต่างๆก็บอกว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมออะไรอย่างเงี้ยเรา
สิบปีก็ไม่สายค่ะพี่ กี่ปีก็ไม่สาย มันยุติธรรมเสมอ มัน รอชาตินี้แหละพี่ <laughs> ก็
ว่าหลังจากนี้คือคนรื้อคดีของแตงโมความหมายก็จะโดน ทางด้าน แบบโทรมาข่มขู่หรือว่าแบบห้ามยื่นคดีนี้อะไรอย่างเงี้ยทางโมมองว่ายังไงบ้าง
จริงๆ หนูแบ่งเป็นสอง point นะคะ คนที่ต้องการจะทวงความยุติธรรมหรือรื้อคดี ขอบคุณค่ะ หนูขอบคุณค่ะ ส่วน ส่วนอีก point หนึ่งขอขออนุญาตไม่พูดถึง แต่ว่า หนูเชื่อว่าความถูกต้องมันมีเสมอ ต่อต่อให้จะเป็น ต่อให้จะเป็นการข่มขู่หรือว่าใด ๆ ที่พี่ถามมาเนอะมันก็ หนูก็เชื่อว่าความถูกต้องมันก็มีกฎแห่งกรรมมันก็ยังมี ความยุติธรรมก็ยังมี ช้าเร็วก็ต้อง ก็ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นแค่นั้นเอง